I wanna take you to a place not very far from here.
สวัสดีครับ พบกับผมเซลเต้ บริษัทคูโบต้าสรรวิทยุ สองพันเก้า สุพรรณบุรี วันนี้ผมขอแนะนำแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น B มีอยู่ด้วยกัน สาม ขนาดนะครับ ยี่สิบเอ็ด แรงม้า บี สองหนึ่งสี่ศูนย์ เอส เครื่องยนต์ หนึ่งพันหนึ่ง ซีซี ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบธรรมดา ส่วนเกียร์เดินหน้า เก้า เกียร์ ถอยหลัง สาม เกียร์ ระบบเกียร์ Power พี ที โอ หรือเกียร์ Power Take Off มีอยู่ด้วยกัน สอง รอบคือ ห้าร้อยสี่สิบ รอบต่อนาที และรอบที่ สอง คือ เก้าร้อยแปดสิบ รอบต่อนาที ระบบหางไฮดรอลิก หรือหางยกที่จุดณจุดยกนะครับ ยกได้ เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ส่วนพื้นที่ใต้ท้องรถจะอยู่ที่ สามสิบ เซนติเมตร หรือ สามร้อย มิลลิเมตรนั่นเอง ราคาเจ้าคันนี้จะอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นแปดพัน บาทครับ ราคาตัวนี้นะครับ ราคาไม่สูงจนเกินไป ส่วน บี สองสี่สี่ศูนย์ เอส ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ขนาด ยี่สิบสี่ แรงม้า เครื่องยนต์ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม ซีซี ครับ ส่วนพวงมาลัยนี้ก็จะเป็นพวงพวงมาลัยแบบ power เลยนะ ระบบเกียร์เป็นเกียร์เดินหน้า เก้า เกียร์ ถอยหลัง สาม เกียร์ครับ พอ พี ที โอ หรือ power take off ก็จะอยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบ รอบต่อนาที และระดับที่ สอง จะอยู่ที่ เก้าร้อยแปดสิบ รอบต่อนาทีเช่นเดียวกัน พื้นที่ใต้ท้องรถตัวนี้จะอยู่ที่ สามสิบสองจุดห้า เซนติเมตร หรือ สามร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร ส่วนหางยกไฮดรอลิกก็เช่นเดียวกัน ยกได้ที่จุดยก รองรับน้ำหนักได้สูงถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลกรัมครับ ราคาเจ้าคันนี้ก็จะอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นสามพัน บาทครับ ในที่เราเห็นก็จะติดตั้งเป็นชุดใบมีดดันดินหน้า แล้วก็โครงโครงกันอ้อย เพราะว่าเจ้าแทรกเตอร์รุ่น B Series เนี่ยจะจะจะเหมาะจะเหมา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 ะจะผมจะพูดติดอ่างทำไมเนี่ย จะเหมาะที่สุดครับสำหรับชาวไร่อ้อย เพราะว่าด้วยพื้นที่ที่จำกัดสำหรับชาวไร่อ้อยที่ปลูกร่องประมาณ หนึ่งเมตรสี่สิบหรือเมตรห้าสิบที่เรารู้กัน เพราะว่าเจ้าตัวรถ บี สองหนึ่ง ที่ผมกล่าวไปเมื่อกี้ความกว้างจะอยู่ที่ หนึ่ง เมตร หนึ่ง เมตรใช่ไหมครับ แต่มีอีกตัวหนึ่งนะครับที่เรายังไม่เห็นณจุดจุดนี้ จะมีตัว บี สองหนึ่งสี่ศูนย์ เอส Narrow ตัวนั้นความกว้างจะอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด เซนติเมตรครับ คือต้องการพื้นที่จำกัด เก้าสิบเอ็ด เซนติเมตร ต้องใช้ตัวนั้นครับ ตัวนี้ก็ หนึ่ง เมตรกับอีก สิบ เซน ที่ลืมไม่ได้เลยก็คือเจ้าตัวท็อปครับตัวนี้ของ B Series บี สองเจ็ดสี่ศูนย์ เอส เครื่องยนต์ขนาด ยี่สิบเจ็ด แรงม้า เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเอ็ด ซีซี ขนาดกระบอกสูบนะครับพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยแบบ power เช่นเดียวกับ บี สองสี่สี่ศูนย์ ครับ เกียร์เดินหน้า เก้า เกียร์ ถอยหลัง สาม เกียร์ ระบบส่งกำลังไปที่ Power พี ที โอ Power พี ที โอ มีอยู่ด้วยกัน สอง รอบ ห้าร้อยสี่สิบ รอบต่อนาที และรอบที่ สอง หรือระดับที่ สอง ก็คือ เจ็ดร้อยห้าสิบ รอบ เจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีนะครับ ซึ่งต่างกันกับ สอง รุ่นที่ผมกล่าวมาหรือ สอง ขนาดที่ผมกล่าวมา สอง ขนาด ยี่สิบเอ็ด แรงม้าและ ยี่สิบสี่ แรงม้า จะมีอยู่ด้วยกัน สอง ระดับเช่นกันเช่นเดียวกันก็คือ ห้าร้อยสี่สิบ รอบต่อนาที และ เก้าร้อยแปดสิบ รอบต่อนาทีสำหรับลูกค้าที่ต้องการปั่นหรือว่าการหมุนของ พี ที โอ ที่ละเอียดนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็ไม่กินกำลังเครื่องแต่จะตั้งอยู่ที่เพราะว่าด้วยเครื่องที่ขนาดที่ใหญ่แล้วก็แรงกว่าก็ตั้งไปที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ สำหรับระดับที่สูงนะครับ ก็ไม่กินกำลังเครื่องเยอะประหยัดน้ำมันครับประมาณนี้ จุดเด่นที่เห็นได้ชัดเลยก็ตัวนี้จะเป็นระบบ Draft Control ครับ มีเพิ่มฟังก์ชัน Draft Control เนี่ยเป็นระบบที่ใช้สำหรับระบบไฮดรอลิกหางหลังนะครับ ซึ่งตัวนี้อัตราการไหลของปั๊มไฮดรอลิกนะครับจะอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดสี่ เวลาเราใช้ระบบ draft เนี่ยในกรณีที่คือเราไม่ต้องคอยเลี้ยงเลี้ยงหางครับในในกรณีที่ถ้าเราตั้งไปแบบอัตโนมัติตั้งระดับไว้ใช่ไหมครับ แล้วเราไปเจอที่ที่มันเป็นหลุมหรือเป็นที่หล่มเหมือนในกรณีที่เราใช้ผานใช้อุปกรณ์ต่อพ่วงด้านด้านหลังนะครับ ไปเจอหลุมไปเจอที่ลุ่มที่ต่ำที่ลมก็จะตกให้ครับจะลงให้อัตโนมัติ ส่วนถ้าเจอที่ตื้นหรือเจอดินแข็งก็จะยกให้อัตโนมัติเนี่ยครับคือข้อดีของระบบสำหรับระบบไฮดรอลิกหางหลังนะครับ อันนี้ก็ยกได้ เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลกรัมเหมือนกันที่หน้าจุดยก มีแผ่นแผ่นยางรองพื้นให้สำหรับตัว บี สองเจ็ดสี่ศูนย์ นะครับ แต่เจ้าตัว บี สองหนึ่ง และ บี สองสี่ จะไม่มีแผ่นยางรองพื้นนะครับ อันนี้คือข้อดีของ บี สองเจ็ดสี่ศูนย์ แล้วก็ที่เพิ่มขึ้นมาอีกก็คือเบาะครับเบาะรับสรีระของผู้ขับขี่ เบาะเนี่ยจะปรับได้ สี่ ระดับ ก็คือเดินหน้าถอยหลังแล้วก็ขึ้นลงปรับได้ แต่ว่าถ้าเป็นตัวแทรกเตอร์ขนาด ยี่สิบเอ็ด แรงม้าและ ยี่สิบสี่ แรงม้าจะปรับไม่ได้นะครับ ก็เบื้องต้นประมาณนี้ครับ ความกว้างตัวนี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่ง เมตรกับอีก สิบ เซนเหมือนกัน เช่นเดียวกัน พื้นที่ใต้ท้องรถก็อยู่ที่ สามสิบสอง จุดห้า เซนติเมตรหรือ สามร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตรเช่นเดียวกัน เอ๊ะผมลืมไปว่าน้ำหนัก น้ำหนักของเจ้า บี ยี่สิบเจ็ด เนี่ยจะอยู่ที่ หกร้อยหกสิบ กิโลกรัม โดยไม่รวมไม่รวมเหล็กห่วงนะครับ ส่วนเจ้า บี สองสี่สี่ศูนย์ เอส เจ้าคันนี้จะอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ กิโลกรัม เจ้า บี สองหนึ่งสี่ศูนย์ เอส เจ้าคันนั้นจะอยู่ที่ หกร้อยสามสิบห้า กิโลกรัม และเจ้า บี สองหนึ่งสี่ศูนย์ เอส Narrow ตัว เก้าสิบเอ็ด เซนติเมตรที่ผมได้กล่าวไปแล้วครับ น้ำหนักจะอยู่ที่ หกร้อยสิบห้า กิโลกรัมเท่านั้น อุปกรณ์ต่อพ่วงที่เราเห็นนี่คือตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงตาช้างนะครับ ที่เราเห็นติดอยู่กับเจ้า บี สองสี่สี่ศูนย์ เอส ตัวนี้เรียกว่าโครงกันอ้อย S S G สองเจ็ดศูนย์ เอส ตาช้าง อุปกรณ์ต่อพ่วงตาช้างรับประกัน หก เดือนหรือ ห้าร้อย ชั่วโมงครับ แล้วก็เจ้าใบมีดดันดินแบบคานบน ซึ่งรุ่น B ก็มีให้เลือกแบบเป็นคานบนเท่านั้นนะครับ เพราะด้วยขนาดที่กระทัดรัดและเล็ก ชื่อ เอส ดี หนึ่งสามสอง ครับนี่จะมีบอกข้อแนะนำการหล่อลื่นจุดอัดจาระบีครับที่เราเห็น ซึ่งทั้งแทรกเตอร์รุ่น B นะครับ ทั้งสามขนาดที่ผมกล่าวมาเนี่ย ตอนนี้ณปัจจุบันนะรองรับน้ำมัน บี เจ็ด บี สิบ และ บี ยี่สิบ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายให้กับเกษตรกรได้เลยนะครับ ราคาเจ้าคนนี้ผมกล่าวไปแล้วจำได้ไหม สองแสนสามหมื่นแปดพัน ส่วนเจ้า บี สองสี่สี่ศูนย์ เอส สามแสนสองหมื่นสามพัน ส่วนเจ้า บี ยี่สิบเจ็ด เฮ้ย ผมพูดผิดได้ไงเนี่ย ต้องพูดให้ถูกสิ ตัวท็อปของ B Series ราคาอยู่ที่ สามแสน สามแสนหกหมื่นสามพัน บาทครับ ตื่นเต้นครับ present เจ้าตัว option เยอะ คือถ้าได้ตัวนี้ไปก็สะดวกสบายครับ เนื่องจากเป็นรถขนาดเครื่องยนต์ที่กำลังพอเหมาะสำหรับเกษตรกรที่ทำไร่แบบเยอะหน่อยครับ รวมร้อยไร่อย่างเงี้ยครับแต่ว่าต้องการแบบว่าคอยช่วยคอยทุ่นแรงของเราเองเนาะด้วยเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเอ็ด ซีซี ยี่สิบเจ็ด แรงม้า มีแผ่นยางรองพื้นให้ เบาะก็ปรับได้ พวงมาลัย power เดินหน้า เก้า เกียร์ ถอยหลัง สาม เกียร์ มี draft control ความกว้างเพียง หนึ่งเมตรสิบ เซนติเมตร ความสูงใต้ท้องรถ สามสิบสองจุดห้า เซนติเมตร น้ำหนักของตัวไฮดรอลิกยกได้ที่จุดยก เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ถือว่า ทางคูโบต้าก็เราก็ผลิตมาให้เพื่อตอบโจทย์ลูกค้าได้มากที่สุดนะครับ ก็ข้อมูลคร่าวๆประมาณนี้ครับ หาก ลูกค้าท่านใดสนใจหรือ ต้องการสอบถามติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ยินดีให้คำปรึกษาสามารถติดต่อมาได้ที่เพจคูโบต้าสรรค์วิทยุ สองพันเก้า สุพรรณบุรี ช่องทาง YouTube คูโบต้าสรรค์วิทยุ สองพันเก้า สุพรรณบุรี หรือติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง หก แปด หก แปด หรือ หรือติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง ห้า สี่ เก้า หก แปด สาม เป็นเบอร์ของผมเองครับ เซลเต้ ขอบคุณมากครับ